สินค้าตัวนี้จริงๆ กระดาษทิชชู่ 168 แผ่นเขาเกิดมาเนี่ยในตลาดแบรนด์อื่นมีอยู่แล้ว ตอนนั้นเนี่ยในเกรดราคาเท่านี้เนี่ยเขามีปริมาณอยู่ประมาณ 150 แผ่น
อ๋อโอเค
ผมเพิ่มให้ 18 แผ่น
แปลว่ากำไรคุณลดลง
อันนี้คือข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของ packaging เนี่ยณช่วงเวลานั้นเป็นสีที่เป็นสีเข้มทั้งหมดเลย สีออกค่อนข้างฉูดฉาดนะครับ แต่ผมมาด้วยความที่เราใช้พาสเทลเข้ามาเล่นเลย
Differentiate อันนี้เป็นเรื่องที่เราพูดบ่อยเวลาของอยู่ใน
ครับ
shelf packaging เรียงกันหมดเลยสินค้าแบบเดียวกันหมดเลยทำยังไงให้ของเรา
ของเราเด่นออกมา
สีไม่เหมือนคนอื่น
ใช่ครับ ต่อมาคือผมไปถึงเนื้อของ packaging เลย คนอื่นใช้พลาสติกแบบไหน เราจะเปลี่ยนเป็นพลาสติกแบบไหนที่ให้ดูสะดุดตาดูพรีเมียมในราคา 20 บาทได้ ผมเลือกใช้ฟิล์มที่เป็นฟิล์มด้านเป็นฟิล์มพิเศษ
ครับ
แล้วก็รวมถึงทางร้านค้าทาง dealer ทางเจอูด้วยที่ช่วยผลักดันด้วยนะครับ ก็ทำให้ตัวกระดาษทิชชู่เนี่ยของเราตุนรน168 แผ่นเนี่ยติดตลาดได้ในระยะเวลาที่ไม่นานมาก